สวัสดีฮะ ใครมาใส่ยกมือขึ้น จริงไหมที่คนบอกว่าคนน่ารักมักใจร้าย เราเป็นคนตลกค่ะแต่ว่าใจดี วันนี้จะมีคนแกล้งเธอ ต่อยกันสักฟาด แอดมิน Hoop สวัสดีครับทุกคน ขอเชิญทุกคนพับกบ เอ้ย พบกับแอดมินน้อง Hoop น้อง Hoop ซ่า เธอวันที่เธอยึดทวิตเธอจะให้ใช้เธอเราหรือคุยแบบพี่น้อง คุยแบบอันไหนก็ได้ แบบว่าถ้าเกิดเธอพี่น้องมาแล้วพี่น้องกลับ ถ้าเธอแบบโกโก้มาเราโกโก้กลับ ถ้าเธอโจโจมาเราโจโจกลับ ถ้าเธอจีบเราเราจีบเธอกลับ ถ้าเธออยากให้เราจีบเราจีบเธอ ถ้าเกิดเธออยากให้เราเป็นแฟนเราก็เป็นแฟน คือแบบจะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย แต่งตัวน่ารักจังเลย นานๆนะคะ จะมาใส่ใส่สวยแบบหวานกรุบอะไรอย่างงี้ เป็นแฟนกันเปล่า เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง โกรธหนักเลยถ้าเธอมาทิ้ง ฉันไม่ใช่ถังขยะ ฉันไม่ใช่ถังขยะนะ ข้อที่สามก็คือห้ามบ่นค่ะทุกคน ตอนแรกวางแผนจะแกล้งเธอ เธอน่ารักเกินไปไม่แกล้งแล้ว ขอใกล้ๆหน่อย อุ้ยแสงไม่เป็นใจ อ้อนเราก่อนเราจะไม่แกล้ง ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ งวดนี้ขอเลขหน่อยครับ งวดที่แล้วหนูยังให้เลขผิดเลยทุกคน <laughs> อย่าคาดหวังเลขกับหนูเลยจริงๆ จริงๆ เราเพิ่งมาเห็นเธอ เธอขายตัวเองหน่อยจะกดฟอ สวัสดีค่ะ ชื่อ Hoop BNK48 นะคะ เป็นคนสวยเลิศแบบว่า ถ้าเกิดอยากได้เราเป็นแฟนก็สามารถกดฟอได้นะคะ ผลโควิดฉันออกมาแล้ว ฉันติดเธออะ ติดแล้วไม่ให้ออกนะ ติดแล้วไม่ให้ออกนะ บ๊ายบาย สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูมาคุยกัน บอกไม่ทันแล้วเงี้ยน่ารักจังเลย จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ฮะ บ๊ายบาย หยอกหยอกให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดได้เลย ถ้าเธอเรียกหาฉันจะไปหาเลย
ให้ฉันเป็นแมวตัวโปรดของเธอ เธอไม่ต้องเหงาฉันอยู่ข้างเธอ ถ้าเธอไม่ไหวมากอดฉันรออยู่ตรงนี้ เมื่อไรจะได้เจออีกครั้ง ไม่อยากจะรอถึงวันหลัง อยากบอกว่าซาราเฮโยรอเธออยู่นะอืมรอเธอมารักกัน บอกฉันว่า I love you สักที พาฉันไปทานมื้อเย็นด้วยสิ จะไม่ทำตัวเอาแต่ใจ จะเป็นเด็กดีของเธอคนเดียว